เออสาธุ
เดี๋ยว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 หมามาแลกคู่ครับ
สาธุ อ่า
ได้ปะผมผมพูดว่าอีสานพอได้พอเป็นอยู่ไม่ค่อยเป็นครับแต่ว่าผมก็แลกหมาได้ครับได้
อ่าฝากด้วย
ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับสวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีท่านประธาน
ท่านประธานเองนะครับนี่เป็นท่านประธานเองก่อนก่อนว่าประธานมาเลย
โอ้ยประธานหักมาแล้ว
ประธานประธานโตเป็นครับ เมื่อสองประธานมาเจอกันครับ
เกิดอะไรขึ้น
ประธานหมาแลกคู่กับประธาน JO1
เจโอ
สวัสดีค่ะท่านประธานสวัสดีค่ะท่านประธาน
เอาเอาจับให้ประธานนะครับ
ประธานหมาแลกคู่กับประธาน JO1 ครับ
โอ้
โอ้
สองสองประธานนี่ไม่ค่อยลงรอยกันนะครับ
ครับผม
อ่าเจอกันไม่ได้เลย
เจอกันไม่ได้ครับ
เออเจอกันไม่ได้
รับหลังแล้ว
ใครได้ดูซีรีส์บ้างครับ ใครได้ดูซีรีส์บ้าง
ได้ดูค่ะ
ได้ดูค่ะ
ดังแมบย้อนหนังย้อนโลกใช้กันแพ้
นี่
แม็กลุง